จิตอาสามทบยี่สิบเก้า ทำแนวกั้นน้ำท่วมร่วมบรรเทาสาธารณภัย ในช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนัก ซึ่งส่งผลให้ปริมาณน้ำในเขื่อนน้ำอูน เขื่อนน้ำพุง และหนองหานเต็มความจุทำให้เกิดน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครสกลนครรอการระบายระดับน้ำสูง ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการที่น้ำท่วมไหลท่วมบ้านที่อยู่อาศัย และเกิดปัญหาด้านการจราจร พลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า มอบหมายให้กองร้อยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า โดยร้อยเอกธเนศโมยะผู้บังคับกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยนำกำลังพลจิตอาสาจำนวน ห้าสิบ นายสนับสนุนส่วนราชการในการเข้าบรรเทาสาธารณภัย ดังนี้ หนึ่ง สนับสนุนเทศบาลนครสกลนครเพื่อกรอกกระสอบทรายณสถานีดับเพลิงสกลนครอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครหลังจากนั้นนำไปช่วยเหลือประชาชนวางกระสอบทรายทำแนวกั้นน้ำที่จะเข้าบริเวณที่พักอาศัยณชุมชนกกส้มโฮงถนนประชาอุทิศเส้นแมคโครกกส้มโฮงตำบลธนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร สอง สนับสนุนศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตเจ็ดสกลนครในการติดตั้งเครื่องสูบน้ำจำนวนสองเครื่องณถนนคูเมืองชุมชนหลังเทศบาลและคุ้มปากเสืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยขณะนี้ฝนได้หยุดตกและน้ำเริ่มระบายเข้าสู่สภาวะปกติสร้างความประทับใจและความเชื่อมั่นในหน่วยทหารให้กับประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมาก ทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน